สวัสดีค่ะแอดมินแนนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการรักษาสิวที่ถูกต้องนะคะ สิวคือภาวะการอักเสบและการอุดตันของต่อมไขมันใต้ผิวหนังนะคะ มักมีคำถามที่ถามบ่อยว่าเป็นสิวแล้วหายขาดไหม จึงต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าสิวเป็นแล้วดูแลรักษาให้ดีได้โดยไม่หายขาดนะคะ หลายท่านมักจะกล่าวว่ารักษาที่นั่นที่นี่มาแล้วหายแล้วพอหยุดยาก็เป็นใหม่ไหม หมอเลี้ยงไข้หมอเลี้ยงยาแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณหมอที่รักษาไม่ได้เลี้ยงยาอย่างที่เข้าใจนะคะ ดังนั้นการรักษาแล้วมีโอกาสเกิดสิวใหม่ได้ หากการดูแลหรือการได้รับการกระตุ้นปัจจัยการที่ก่อให้เกิดสิวมีดังนี้นะคะ 1. การสร้างขี้ไคลมากขึ้นที่ท่อทางออกของต่อมไขมันนะคะ จากแสงแดดหรือฝุ่นละออง 2. การทำงานของต่อมไขมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากฮอร์โมนและการกินนะคะ 3. การเพิ่มจำนวนมากขึ้นของเชื้อที่ก่อให้เกิดหนอง จากการพักผ่อนหรือความเครียด 4. ปฏิกิริยาของร่างกายผู้ป่วยที่ตอบสนองในลักษณะการแพ้ต่างๆ เช่นการแพ้เครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ชนิดของสิวแบ่งง่ายเป็น 2 ลักษณะนะคะ 1. สิวชนิดไม่รุนแรง เช่นการแพ้ยา เครื่องสำอาง หรือฝุ่นละออง ลักษณะเป็นสิวไม่อักเสบนะคะ ส่วนใหญ่จำนวนไม่มาก ถ้ามีสิวอักเสบร่วม ต้องเป็นขนาดเล็กๆ จำนวนน้อยๆ 2. สิวชนิดรุนแรง เช่น สิวฮอร์โมน ช่วงวัยรุ่น หรือสิวที่เป็นเรื้อรังรุนแรงและมีแผลเป็นนะคะ มีลักษณะสิวอักเสบแบบตุ่มแดง และตุ่มหนองเล็กๆ มากๆ และเป็นก้อนหนองน้อยๆนะคะ หลักการรักษาสิวมีดังนี้ค่ะ 1. ให้การรักษาตามความรุนแรงของการเป็นสิว 2. ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดสิวเพื่อแก้ไขต้นเหตุนะคะ 3. ให้มั่นใจในการรักษาสิวว่าสิวจะดีขึ้นได้ ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้อง หลังการรักษา 2-3 เดือนนะคะ แล้วจะดีขึ้นมาก หลังการรักษา 4-8 เดือน ซึ่งบางรายอาจจะต้องได้รับการป้องกันการเกิดสิวใหม่ หากเป็นสิวฮอร์โมน จนกว่าจะถึงวัยหมดสิวค่ะ ค่ะ ส่วนไทม์ไลน์หรือระยะเวลาการรักษาสิวมีดังนี้นะคะ 1. การรักษาสิวซึ่งเป็นขั้นตอนที่จะทำให้สิวเห่อหลังจากการใช้ยานะคะ โดยเฉพาะทายาไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ สิวที่เห่อออกมาเป็นสิวที่หลบอยู่ด้านในนะคะ ที่มีการก่อตัวมาแล้วเพียงแต่ว่าสิวเหล่านั้นยังมีเหตุปัจจัยบางอย่างบางประการที่ไม่สามารถออกมาให้เห็นได้ ดังนั้นหลังการเริ่มรักษาจะทำให้มีสิวเห่อออกมาได้ โดยเฉพาะการใช้ยาทานะคะ 2. สิวจะเห่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง 6-8 สัปดาห์ และสิวจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นว่าสิวอักเสบลดลง และสังเกตได้ว่ายังคงมีสิวอุดตัน สิวหัวปิด สิวหัวเปิด ออกมาเป็นหายๆอยู่ตลอดนะคะ และช่วงที่เวลาที่คนไข้เกิดความท้อแท้จากการรักษาสิว แพทย์จะนัดมากดสิวต่อเนื่อง และระยะเวลาการรักษาที่ 2 นี้ ไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ 3-4 เดือนนะคะ จนกระทั่งเข้าระยะที่ 3 เป็นระยะของการดูแลการป้องกันการเกิดสิวใหม่นะคะ และปรับสภาพผิวให้ใสสวย แก้ปัญหาแผลเป็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในการป้องกันการเกิดสิวใหม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้สิวเกิด แต่เนื่องจากเราทราบกันอยู่แล้วว่าผู้ป่วยสิวไม่หายขาดนะคะ แต่สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ ดังนั้นการป้องกันการเกิดสิวใหม่นะคะ จะมีลักษณะของสิวมาก สิวใหม่มากหากเกิดแล้วต้องไม่อยู่นานนะคะ มีปริมาณไม่มาก สามารถหลุดได้ง่ายกว่าเดิม นั่นหมายความว่าระยะเวลาการอักเสบของเนื้อเยื่อรอบๆสั้นลง รอยดำไม่มาก การทำลายเนื้อเยื่อไม่นานนะคะ ซึ่งจะทำให้โอกาสการเกิดรอยดำและหลุมสิวน้อยลงนะคะ ข้อ 4 สิ่งสำคัญที่สุดนะคะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาสิวคือ ต้องปฏิบัติตัวตามที่แพทย์ผู้รักษาให้คำแนะนำและไปตามนัดทุกครั้งอย่าขาดนัดนะคะ หรือพยายามพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง และเพราะการพบแพทย์อย่างต่อเนื่องจะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ด้วยการทำทรีทเมนต์แล้วไปกดสิว ในผู้ป่วยหลายท่านที่เลือกการรักษาด้วยยาเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะหาก 4-6 สัปดาห์แล้วไม่ตอบสนองการรักษาหรือไม่ดีขึ้น มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรับยานะคะ หรือเปลี่ยนแผนการรักษาต่อไปนะคะ วันนี้น้องแนนก็ให้ความรู้ดีๆ เท่านี้ก่อนนะคะความรู้ผิวหนังและศัลยกรรมความงามได้ที่เพจพฤกษาแกรนด์คลินิกนะคะ สวัสดีค่ะ